อันว่าอาจว่าส่วนว่าอันว่าโทสชาติมีความริษยาเป็นต้นนั่น อันบุคคลใดตัดขาด ด้วยดีแล้ว ด้วยอรหัตมรรคญาณถอนขึ้นด้วยดีแล้วกระทำให้มีรากอันขาด อันว่าบุคคลนั้นผู้มีโทสะอันคลายแล้วผู้มาตามพร้อมแล้วด้วยปัญญาอันรุ่งเรืองในธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกว่า เป็นผู้มีรูปแห่งคนดีดังนี้ดังนี้แห่งบทสองแห่งบทว่ายัสสะเจตังดังนี้เป็นต้น จบประโยคเก่ง ในการที่สุดลงแห่งเทศนาอันว่าชนทั้งหลายมาก บรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลอันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้มากพร้อมจบแล้ว อันว่าเรื่องแห่งภิกษุชื่อว่าหัตถกะอันข้าพเจ้าจะกล่าวอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในเมืองชื่อว่าสาวัตถีทรงปรารภซึ่งภิกษุชื่อว่าหัตถกะตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าณมุนตะเกนะสมโนดังนี้เป็นต้นต่อไปเป็นประโยคเก่ง ได้ยินว่าอันว่าภิกษุนั้นมีวาทะอันซัดไปแล้วกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านทั้งหลายพึงไปสู่ที่ชื่อโนนในเวลาโนนอันว่าเราทั้งหลายจักกระทำซึ่งวาทะดังนี้ไปแล้วในที่นั้นก่อนกว่านั่นเทียวกล่าวแล้วซึ่งคำทั้งหลายมีคำว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงดูเถิดอันว่าเดรัจฉีทั้งหลายไม่มาแล้วเพราะความกลัวต่อเรา อันว่าความแพ้แห่งเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้นหนีนั่นเทียวดังนี้เป็นต้น มีวาทะอันซัดไปแล้วย่อมเที่ยวกลบเกลื่อนอยู่ซึ่งคำอื่นด้วยคำอื่น อันว่าพระศาสดาทรงสดับแล้วว่าได้ยินว่าอันว่าภิกษุชื่อว่าหัตถกะกระทำอยู่อย่างนี้ดังนี้ ทรงยังภิกษุให้เรียกร้องแล้วซึ่งภิกษุชื่อว่าหัตถกะนั้นตรัสแล้วว่าดูก่อนหัตถกะได้ยินว่าอันว่าเธอกระทำอยู่อย่างนี้จริงหรือดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าข้าพระองค์กระทำอยู่อย่างนี้จริงดังนี้อันภิกษุชื่อว่าหัตถกะนั้นกราบทูลแล้ว ตรัสแล้วว่าอันว่าเธอย่อมกระทำอย่างนี้เพราะเหตุไรด้วยว่าอันว่าบุคคลกระทำอยู่ซึ่งมุสาวาทมีอย่างนี้เป็นรูปชื่อว่าเป็นสมณะย่อมเป็นเพราะเหตุสักว่าอาการมีอันโล้นแห่งศีรษะเป็นต้นนั่นเทียวหาไม่ได้ส่วนว่าอันว่าบุคคลใดยังบาปทั้งหลายอันละเอียดหรือหรือว่าอันหยาบให้ระงับแล้วดำรงอยู่แล้วอันว่าบุคคลนี้นั่นเทียวชื่อว่าเป็นสมณะย่อมเป็นดังนี้ ได้ตรัสแล้วซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า